สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำ อุ๊ย ผิดด้านนะครับ จะมาทำให้คุณรู้นะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยพอไปทำสีมาแล้วมันจะเป็นเยี่ยงไรนะครับผม แต่ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าสีเจ้าตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้เหมือน เอ็ม เอช ซี นะครับ หรือว่าช่างในตำนานคนหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับผมได้แหล่งข่าวมาเหมือนกัน แต่คือมันก็ออกโทนซีดๆเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นของช่างคนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นสีโทนนี้ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับผม แต่ว่าของ เค เค ดี Toy เนี่ยที่ผมส่งไปนะครับ มันจะเป็นโทนแบบนี้ อ่ะ นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เออ น่าส่งไปโมทำสีไหม หรือสีโทนนี้พอสู้กับโทนนั้นได้หรือไม่ และมันจะดีกว่าของเก่ายังไงไปดูกันเลยครับ มา เปิดกล่องมานะครับผมก็จะเจอกับคู่มือนะครับผมอีกแล้ว ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเปิดอ่านกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเปิดมันก็ประมาณนี้แหละ นี่ มันจะมีแบบว่า เออ มือมีกี่ข้างบ้าง กี่คู่บ้าง แล้วก็ผ้าคลุม ผ้าคลุมอันเนี้ยพิเศษมากนะครับ สำหรับใครที่งงว่า เฮ้ย กล่องเนี้ยมันต่างจากกล่องเวอร์ชันแรกยังไง เพราะว่าไอ้ตัว double เนี่ยร่างหลักมันมีออกมา สอง กล่องนะครับ สอง รุ่นด้วยกัน ก็คือร่างกล่องแรกกล่องนี้นะครับ แล้วก็กล่องที่คุณเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับผม ซึ่งมันต่างกันยังไง คือความต่างของมันเนี่ย มันจะอยู่ที่ผ้าคลุมครับ ผ้าคลุมตรงนี้นะฮะผม นี่นี่นี่ผ้าพันคอ ผ้าคลุมอะไร ใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อุ๊ย แล้วก็มีฐานนะครับ เออ สปอยนิดหนึ่ง ก็คือตัวนี้มีฐาน ตัวนั้นไม่มีฐานนะครับผม แล้วก็สีนะครับ สีตัวนี้เนี่ย ถึงไม่ทำสีเนี่ย มันก็จะออกไปทางของอนิเมะอะไรสักอย่างนะครับ ฟูโตะ ฟูโตะ นะครับผม พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผ้าคลุมเด่นๆเลยนะครับ คือที่ผ้าคลุมนะครับ เพราะว่าผ้าคลุมที่เป็นไอตัวสั้นเนี่ย มันจะเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผ้าคลุมยาวเนี่ย มันจะเป็นผ้าครับ อันเนี้ยเป็นผ้าก็คือแบบยาวแบบไสวเลยอะ เออ พูดง่ายๆ แต่ว่าผมก็ไม่กล้าแกะเล่นนะครับ เพราะว่าผมดัดไม่เป็น คือมันดัดได้แหละ มันเป็นผ้าที่สามารถดัดได้นะครับ แต่ว่าก็ดัดยากนิดนึงนะฮะ เห็นหลายๆท่านดัดแล้วมันก็สวยดีนะครับ แต่ว่ามันต้องมีตู้อะ เออ เพราะว่าระยะของผ้าเนี่ยยาวมากนะครับ ถ้าจะดัดเนี่ยต้องมีตู้ เพราะว่ามันใหญ่แล้วถ้าเกิดว่ามันเกะกะกับตัวอื่นเนี่ย มันก็จะไม่สวยนะครับ accessory ก็ประมาณนี้นะครับผม มาดูในส่วนของตัวกันเลยดีกว่านะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกกันแล้วนะครับว่า เราไปทำสีมาเนาะตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผม ส่วนค่าทำสีเสียไปเท่าไหร่ แค่ค่าทำสีนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ส่งโมบอดี้นะครับผม อ่ะ ค่าทำสีโดนไป เจ็ดร้อย บาทนะครับผม คือผมอะตอนแรกอะก็ส่งไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับ ที่เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ แต่ว่าพอดีว่าผมทำแฮนด์มอเตอร์ไซค์หัก เออ แบบมันโดนแบบโดนอย่างเงี้ย โดน โดนเบาๆอ่ะ สะกิดนิดเดียวหักเลยนะครับ อีกข้างหนึ่งโดนให้ตายยังไงก็ไม่หัก ผมก็เลยอ่ะส่งไปดามเหล็กใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวรอมาพร้อมกันอีกที แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเพิ่มแล้วกันนะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยไปทำแค่สีเขียวนะครับผม อ่ะ มันก็จะออกเงาๆนิดนึงนะครับผม คือโทนเนี้ยมันจะโทนเงาเงาซีดอ่ะ ผมพูดง่ายๆอ่ะ เพราะว่าตอน ตอนเอาไปทำอ่ะ ช่างก็ส่งมาภายในสามวิ เออ เจ้าตัวเนี้ยเสร็จภายในสามวินะ เอาจริงๆอ่ะ เขาบอกว่าผมจะทำให้เสร็จภายในสามวิครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ แล้วก็ส่งรูปนี้มา ป๊าว แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าห้องของช่างอ่ะ เออ มันก็จะมีแบบโคมไฟบนโต๊ะแค่โคมเดียว หรือสองโคมสามโคมใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบ เออ ไฟบนผนังสักดวงสองดวง มันก็เลยแบบว่ามืด แล้วทีเนี้ยพอความมืดแล้วเกิดอะไรขึ้น คือผมก็ เอ๊ะ สีมันใช่เหรอวะ มันแบบมันออกเงาเงาอ่ะ ทุกคนมันเหมือนกับพ่นแบบเคลียร์ เคลียร์เขียวอ่ะ เออ แบบ มันก็เลยแบบเหมือน candy tone ไปหน่อย แต่ว่าพอช่างเอาไปถ่ายข้างนอกมีแสงอาทิตย์อะไรเงี้ย อ๋อ โอ้โห ก็สวยสวยสวย ชอบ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  ก็คือมันก็ไม่ได้แบบว่าเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคือเราก็เคยเห็นคนที่ทำหลายๆเฉดหลายๆเฉด มันก็แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็โอเค มันไม่ได้แบบแย่มาก อันนี้ก็โอเคนะครับผม คือคนละเฉดแต่ว่าซีดเหมือนกันผมก็รับได้นะครับ แล้วก็สวยดีสวยเลย สวยสวย นี่นี่นี่สวยมากนะครับ ส่วนเรื่องของจุดขยับเนี่ยมีปัญหาไหมสำหรับการทำสี เดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับ นี่นี่ทั้งแขนนะครับผม นี่บิดได้ บิดได้อะไรได้นะครับผม ปลอกแขนก็โอเคเลยนะ คือเรื่องของจุดขยับเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวลองขยับต้นขาดูนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ขยับเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าคือช่างเขาอะพ่นไม่ ไม่ได้หนานะครับ คือถ้าเราพ่นหนา มันจะกลายเป็นว่าชิ้นส่วนน่ะ มันจะแค่นี้ใช่ไหม แล้วมันก็กลายเป็นว่า เอ่อ เนื้อสีมันต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว แล้วพอเราพ่นหนามันก็จะเพิ่มจนแบบว่ามันเกินเหตุ แล้วพอเราขยับอย่างเงี้ย เนื้อสีตรงนั้นก็จะไปขัดกับชิ้นส่วนอื่นๆนะครับผม แล้วก็ทำให้ถลอกนั่นเองนะครับผม มันก็เลยต้องเกิดการขัดเกิดขึ้น เพื่อลดขนาดของชิ้นส่วน เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องพ่นอยู่แล้วใช่ไหมนะครับ เราจะโมสีเนี่ย ในส่วนของสีเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มในเนื้อที่ที่เราขัดไปแล้วนั่นเองนะครับ มันก็จะพอดีกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะพลาดหรือว่ามันจะ มันจะประสบความสำเร็จไหม มันก็พูดยากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่การคาดเดาแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ ส่วน ข้อเข่าเนี่ยก็โอเคนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ คือไม่ได้มีผลต่อการขยับแบบผมพูดง่ายๆ แต่ว่ามีผลต่อความสวยความหล่อความเท่ เอาจริงๆนะไอ้ตัวเนี้ยผมตอนแรกอะผมก็คิดว่ามันสวยแล้วนะ แต่พอเทียบกันแล้วอะไอเนี้ยคือรูปที่ยังไม่ได้ทำแต่เนี้ยคือตอนที่ทำแล้ว ซึ่งมันแบบต่างกันลิบลับอะไอ้นี่ดูสวยกว่าเยอะผมพูดตรงๆ เออ อันเนี้ยดูสวยกว่าเยอะ แล้วพอเราใส่ผ้าพันคอ ผ้าคลุมผ้าพันคออย่างเงี้ย เดี๋ยวผมใส่ให้ดู วิธีใส่นะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ มันจะเป็นเดือยอย่างนี้ เราก็พยายาม เราต้องปักแบบเฉียงๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันจะตามตามร่องเนาะ อ่ะ อุ้ย โอเคครับ อ่ะ เดือยเข้าไปแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถขยับได้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นจอยที่แบบปั๊บปั๊บอย่างนี้ ส่วนใหญ่เราก็ใช้มุมกล้องเอานะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะ ถ้ามองกันเผินๆแล้วอ่ะ อ่ะ ถ้าจัดไม่ดีอ่ะ มุมกล้องไม่ดีมันก็จะแบบ ไม่สวยใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าจัดมุมกล้องดีๆหน่อยอะไรหน่อยก็โอเคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ซึ่งของเล่นเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าจะจัดให้สวยเราต้องขึ้นอยู่กับมุมกล้องแล้วก็เอ่อวิชาในการถ่ายรูปของเราแชะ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 ด้วยนั่นเองนะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับผมในการที่ให้ช่างทำเสร็จภายในสามวิปุ้มซึ่งก็โอเคสวยมากนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาเช่นเคยครับคุ้มจริงๆนะไอ้ตัวเนี้ยผมแนะนำให้ไปทำนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีโทนแบบว่านี้ที่ช่างอีกคนนึงอ่ะช่างที่เป็นตำนานไปแล้วอ่ะเขาทำไว้นะครับก็ลองถามเขาดูแล้วกันนะครับ เค เค ดี Toy ว่าทำได้ไหมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนะครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย